วันนี้นะครับจะมาเล่าฮาฮานะครับ แล้วก็บอกลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับว่าความร้อนมันอยู่ตรงไหน โอ้ไม่ไหวดอกในนี่ตายนะครับ ตอนมาไม่เคยสังเกตเลยว่าความร้อนอยู่ตรงไหนนะครับพอทำรถออกจากร้านแบงค์ปุ๊บประมาณ แป๊บเดียว ไม่ใช่ลูกค้าคนเดียวนะประมาณมีทุกวันอย่างนี้ดีกว่ามีทุกวันนะครับพี่รถผมความร้อนขึ้น ขึ้นขนาดไหนพี่อยู่ตรงกลาง แล้วมันผิดยังไงตรงกลาง มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ รถทุกคันความร้อน 90 มันก็ต้องอยู่ตรงกลางเกกลางขีดนะครับ ไม่เป็นไรไม่ใช่ รถผมอะมันไม่ถึง มันขึ้นหน่อยเดียวนะครับ โอ้โหประสาทเสียนะครับ ฝากบอกด้วยนะครับศึกษาดูรถทุกคันทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ มันจะต้องอยู่ที่ 90 หรือครึ่งเก มันคือรถปกติและมาตรฐานนะครับ ตายหารถความร้อนขึ้นหน่อยเดียว เครื่องพังเชื่อผมนะครับ รถที่ดี ความร้อนต้องขึ้นครึ่งหนึ่งหรือ 90 85 90 ประมาณเนี้ยไม่เกิน 90 นะครับ นี่คือความร้อนที่ดีนะครับ ก่อนมาทำไม่เคยสังเกต ลูกค้าสังเกตยังไงสตาร์ทเครื่องออกจากบ้านตึ้มมองเกจความร้อน มันยังไม่ขึ้น เพราะอะไรก็แม่งยังไม่ร้อนยังไม่ได้ขี่นะครับพอขี่แล้วไม่เคยสงสัยไม่เคยสังเกตเลยพอทำรถออกจากร้านแบงค์ไปแป๊บเดียวนะครับ ความร้อนขึ้นครึ่งหนึ่งประมาณไปประมาณ10 นาที ไม่ผิดปกติครับรถอะแต่คนขับรถผิดปกติครับ ฝากด้วยนะครับ